สวัสดีครับ ครอบครัวร้อยพันล้านของเรานะครับผม เวลาผมเห็นคอมเมนต์แบบนี้แล้วผมอยู่นิ่งเฉยไม่ได้หรอกครับ ผมต้องรีบออกมาให้กำลังใจกัน เราต้องออกมาช่วยกัน เสริมกำลังใจให้เขา แล้วให้พลังงานของเขาไปนะครับ เติมให้กัน ถ้าใครวันไหนใครท้อแท้ยังไงเราต้องช่วยกันครับ เหนื่อยจังเลย ไม่เหลืออะไรในชีวิตอีกแล้วค่ะ ลาก่อน ทำไมต้องลาก่อนนะ ไปไหนอะ อยู่ด้วยกันนี่แหละครับ นะครับ คนเราอะเหนื่อยได้ ท้อแท้ได้ ท้อใจได้ พักบ้าง พักสักแป๊บ หายใจลึกๆ กรี๊ดออกมา บ่นบ้าง ระบายบ้าง ผมว่ามันจะดีขึ้นนะ นะครับ อย่าคิดว่าตัวเราเปล่งแสงอยู่ตลอดเวลาสิ อย่าคิดว่าตัวเราเจ๋งเด้นะ ในบางสถานะบางทีเราก็ต้องมีอ่อนแออ่อนไหวอะ แต่เมื่อวันที่เราอ่อนแออ่อนไหว เราลองคิดถึงคนที่เราอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเขา อยากทำให้เขามีความสุข อยากทำให้ครอบครัวเขามีความสุข อยากทำให้พี่น้องมีความสุข อยากทำให้ทีมงานมีความสุข ผมว่ามันก็จะช่วยอยู่ได้นะ ลองนึกถึงหน้าพ่อแม่ พี่น้อง ลูกป้าน้าอา สามี ลูกเต้าถ้ามีนะครับ บางครั้งความสุขของเราอ่ะ มันอาจจะเกิดจากการที่เห็นคนรอบข้างมีความสุขก็เป็นได้นะครับ ลองนึกถึงคนที่เขาอยากเห็นรอยยิ้มของเราสิ มีอีกตั้งเยอะแยะ แล้วจะไปไหนล่ะ สู้ไป กรี๊ดออกมาดังๆ บ่นออกมา ระบายออกมา หายใจลึกๆ พักบ้าง พรุ่งนี้ก็ดีขึ้น ผมเจ้าพ่อพันล้านและครอบครัวของเราจะเป็นกำลังใจให้คุณ สู้นะ สู้ๆ อย่าไปไหน อย่าลาก่อน Merry Christmas and Happy New Year มีความสุขนะครับ สู้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ